คน พามาดูมอเรลนะทุกคนดูนะ มีมีนี่อีก มีตรงนี้นะคะ มีตรงนู้นอีก แล้วก็มีนู่นอีก มี <laughs> เยอะมากตอนนี้ นี่ตรงนี้อีก อ๋อ มีเยอะมาก เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ <laughs> แล้วก็ดอกใหญ่อยู่นะ ดอกใหญ่มาก เดี๋ยวเราเก็บ ตัดมอเรลกัน นี่เป็นป่าหลังบ้านนะคะ นี่นะคะ ดอกใหญ่นะคะ ดอกไซส์นี้เลย ยังยังไม่แก่นะคะ มันยังอ่อนอยู่ โอเค เก็บก่อน นี่ก็มี ดอกนี้ ก็ ตรงนี้นะคะ มีสองดอกใหญ่นะคะ ตื่นเต้นเลย <laughs> เมื่อกี้เจอน้องกวาง มาเดินดูเห็ด หลังบ้านนะคะ เมื่อกี้เจอน้องกวางสามตัว น้องเขาไม่กลัวคนนะเพื่อนๆ ดูตรงนี้ <laughs> น้องเขาไม่กลัวคนนะ เหมือนเขาแบบ เหมือนเขาชิน เขาก็หยุดมองเราแล้ว น่ารักดี นี่นะคะ วางรวมกันไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บ ยังมีอีกนะทุกคน นี่นะคะ ดอกใหญ่ใช้ได้ นี่คือหลังบ้านเราเอง <laughs> เดิน มาเดินเล่นไม่ได้มาดูสองวันแล้วค่ะ พอมาอีกทีเอ้า ไม่ได้ ใหญ่เลยดู ดอกนี้ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวตัดให้ดู นี่ ดู ใส่มือ เต็มมือเลย <laughs> ดอกใหญ่ เอาไปรวมกันไว้ก่อนค่ะ นี่นะคะ พาไปดูอีก มีอีกนะคะ นี่นะคะ ก็จะเห็นอยู่เป็น อย่างนี้เลยนะคะ นี่ ตรงนู้นก็มีอีกนะ นู่น มีอีก <laughs> ตรงนี้ก็มีอีก ตัด ตัดให้เพื่อนๆดู ตัดแบบนี้ กองไว้ก่อน อืม นี่นะคะ โอ้ย ตัดไม่ขาด นี่ ก็มีตรงนี้ ต้องดูดีๆ ไอ้ที่แบบ มันหลอกตาค่ะ <laughs> ที่แบบ เดินเหยียบแล้วค่ะ นี่ก็เดินเหยียบมอเรลเลย หลอกตา เป็นเห็ดที่หลอกตาหายากมาก เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่แบบสังเกตเราก็ไม่รู้เลยนะคะ ว่าเป็นน้องมอเรล นี่นะคะ มีอีกนะคะ ขึ้นเยอะมากเลยตรงนี้เราไม่ได้เดินมา ตรงนี้เลย เราเดินแต่ โซนริมรั้ว เดินออกมาประมาณ สิบเมตร สิบห้าเมตร เจอแบบโอ้ <laughs> กำลังไอ้นี่เลย กำลังสวยเลยค่ะ แล้วก็ นี่ กองรวมกันก่อน แล้วก็มีอีกนะคะ นี่ค่ะ <laughs> ดอกนี้ดอกใหญ่เลยค่ะ อันนี้อีกสองดอก ตอนนี้ราคากำลังดีนะคะ มอเรลที่นี่ ราคาโอเคเลย แต่ <laughs> ยังไม่ได้เอาไปขายนะ ส่วนใหญ่จะเก็บ ข้างบ้านนี่ เก็บทำอาหารเองค่ะ แล้วก็ ฝาก เพื่อนๆ ของไมเคิลบ้าง นี่นะคะ นี้ แล้วก็มีตรงนู้นที่เราได้เมื่อกี้ กองไว้ก่อน ยังมีอีกค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเพิ่ม ดอก